สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะเหมือนที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ในแต่ละปีจะมีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาหลายๆวันใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่าว่าประกอบไปด้วยวันอะไรบ้าง ค่ะวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะคะ ก็จะมีวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันธรรมสวนะ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา และวันอัฐมินบูชานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าวันต่างๆที่กล่าววันนี้มันมีความสำคัญอย่างไร หรือว่ามันมีประวัติความเป็นมาอย่างไรถึงเป็นวันสำคัญเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ เริ่มจากวันแรกเลยดีกว่า วันแรกนะคะ วันวิสาขบูชานะคะ ความเป็นมาของวันวิสาขบูชาเนี่ยตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ของทุกปีนะคะ มีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า โดยเหตุการณ์สำคัญดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้น ในวันและเดือนเดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์เป็นอย่างมาก แล้วยังถือว่าวันวิสาขบูชาเนี่ยเป็นวันของพระพุทธเจ้าอีกด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงกับวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันและเดือนเดียวกันใช่ไหมคะ ค่ะวันสำคัญนะคะ ความสำคัญของวันนี้ก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะ ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานใช่ไหมคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดในวันและเดือนเดียวกันเนาะ เหมือนที่เชื่อได้กล่าวไปเมื่อกี้เลย แต่ว่าเกิดขึ้นในคนละปีนะคะไม่ใช่ปีเดียวกัน ค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันนี้นะคะ ก็คือการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์หรือว่าการนำภัตตาหารไปถวายแก่พระสงฆ์ที่วัดใช่ไหมคะฟังเทศน์รักษาศีล5นะคะ หรือว่ารักษาศีล8มีการแผ่เมตตานำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียนนะคะ หรือว่า ศาสนสถานอื่นๆก็ตามเนาะ จะมีการเวียนเทียนเนาะ เราจะเห็นว่าวันสำคัญสำคัญหรือว่าวันพระใหญ่เนี้ยเราจะมีการไปเวียนเทียนใช่ไหมคะที่วัด ค่ะ วันต่อมานะคะก็คือวันมาฆบูชา เรามาดูความเป็นมาของวันนี้กันเลยดีกว่า ค่ะ วันมาฆบูชานะคะ หรือว่าวันมาฆะเนี่ยเป็นชื่อกลางของเดือน 3 นะคะ แปลว่าการบูชาพระในวันเพ็ญ วันเพ็ญเดือน 3 นะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ในพุทธศาสนานะคะ คือวันที่มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ หรือว่าเหตุการณ์เนี้ยเขาเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตนะคะ แล้วก็เป็นวันที่สำคัญ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย เพราะว่าเป็นวันที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์นะคะ ที่วัดเวรุวันนะคะ ค่ะและเหตุการณ์ที่เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้ประกอบด้วยกัน 4 อย่างนะคะ นั่นก็คือ 1. เป็นวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาประชุมรวมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ ที่วัดเวรุวันนะคะ 2. พระภิกษุสงฆ์เหล่านี้ล้วนเป็นเอหิภิกขุ สัมปทานะคะ นั่นก็คือผู้ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบวชให้ทั้งหมดเลย 3 นะคะ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดเนี่ย มีการมาประชุมรวมกันโดยเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่มีพระจันทร์เต็มดวงอีกด้วย ค่ะส่วนในกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่ควรปฏิบัติในวันมาฆบูชาเนี่ยก็ทำการทำบุญตักบาตรไปวัดเพื่อฟังธรรมนะคะ หรือว่าฟังเทศนานะคะ แล้วก็มีการไปเวียนเทียนที่วัดนะคะ มีการประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือน แล้วก็สถานที่ราชการต่างๆนะคะ ค่ะวันต่อมานะคะ นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชานะคะเพิ่งผ่านมาเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง เรามาดูความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของวันนี้กันดีกว่าค่ะ ค่ะวันอาสาฬหบูชานะคะ ตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 นะคะ ก่อนวันเข้าพรรษาเพียง 1 วันนะคะ เป็นวันที่ พุทธศาสนิกชนเนี่ยแสดงความเคารพต่อพระภิกษุสงฆ์นะคะ อาสานะคะก็คือเป็นเดือน 8 ใช่ไหมเดือนอาสาฬหบูชานะคะ ซึ่งวันนี้จะมีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างไรเราไปดูกันดีกว่า ค่ะความสำคัญของวันอาสาฬหบูชานะคะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้แสดงธรรมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 นะคะ นั่นก็คือโกฏัญญะวัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และก็อัสสชินะคะ พระธรรมนะคะก็คือ ธรรมที่ใช้แสดงนะคะในวันนี้ก็คือธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ ซึ่งมีอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ ค่ะพอแสดงธรรมให้แก่ปัญจวัคคีย์เสร็จเนี่ยนะคะ ก็มีโกณฑัญญะนะคะ ที่เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอบวชในพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธเจ้าจึงได้บวชให้โกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนานะคะ และวันนี้นะคะยังเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์3อีกด้วยนะคะ ก็คือมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะคะ และมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดในวันนี้นะคะ ถึง 4 ประการด้วยกัน 1 ก็คือเป็นวันที่พระพุทธองค์เนี่ยทรงแสดงปฐมเทศนานะคะ 2 เป็นวันแรกที่พระพุทธองค์ทรงได้ ปฐมสาวกนะคะ 3 นะคะเป็นวันแรกที่พระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกนะคะ และ 4 นะคะเป็นวันแรกที่บังเกิดพระรัตนตรัยครบองค์3นั่นก็คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์นะคะ กิจกรรมที่ปฏิบัติในวันนี้นะคะ ก็เป็นเช่นเดียวกับวันมาฆบูชาและวันวิสาขบูชานั่นแหละค่ะ ก็คือการถือศีลปฏิบัติธรรมเวียนเทียนและฟังพระเทศนานะคะ เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นวันธรรมสวนะนะคะธรรมสวนะนี่ก็คือเป็นวันพระนั่นแหละวันพระที่ขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำแรม8ค่ำแรม15ค่ำนะคะ ประวัติความเป็นมาของวันนี้นะคะก็คือในสมัยพุทธกาลใช่ไหมคะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยหรือว่ากษัตริย์ผู้ปกครองนะคะเมืองมคธเนี่ย ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะซึ่งประทับอยู่ณเขาคิชกูฏนะคะใกล้เมืองกราชคฤห์นะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้น พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้กราบทูลว่านักบวชในศาสนาอื่นนะมีวันที่ประชุมเทศ สนทนาซึ่งกันและกันนะคะเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนในศาสนาของเขา แต่พระพุทธศาสนาน่ะยังไม่มีวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ประชุมรวมกันหรือว่าสนทนาธรรมซึ่งกันและกันนะคะ ก็เลยขออนุญาตนะคะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็เลยขออนุญาตว่า ขอพระพุทธศาสนาเนี่ยได้เผยแพร่เข้ามาในไทยนะคะ พุทธศาสนิกชนเนี่ยจึงถือเอาวันดังกล่าวเนี่ยมาเป็นวันธรรมสวนะนะคะก็คือเพื่อถือศีลปฏิบัติธรรม ประกอบบุญกุศลและการทำกิจกรรมของสงฆ์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะคะ ความสำคัญของวันธรรมสวนะนะคะก็คือวันที่กำหนดประชุมฟังธรรมของพุทธบริษัทนะคะที่เรียกว่า เป็นวันพระนั่นแหละที่เราเรียกกันว่าเป็นวันพระเนาะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติไว้ว่า ในเดือนเดือนหนึ่งทั้งข้างขึ้นและข้างแรมรวมแล้วได้4วันนะคะก็ได้แก่ วันขึ้น8ค่ำวันขึ้น15ค่ำวันแรม8ค่ำและแรม15ค่ำนะคะหรือว่าเราจะเห็นในปฏิทินใช่ไหมคะว่า1เดือนจะมีวันพระ4วันนั่นก็คือขึ้นข้างขึ้นข้างแรม ค่ะส่วนกิจกรรมนะคะที่ควรปฏิบัติในวันพระนะคะนั่นก็คือการทำบุญตักบาตรในตอนเช้าการรักษาศีลการฟังเทศน์การปฏิบัติธรรม 2. ปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาดงดเว้นอบายมุขทั้งหลายใช่ไหมคะ 3. ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาและ 4 นะคะประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ วันต่อมานั่นก็คือวันเข้าพรรษานั่นเองนะคะ เราเพิ่งเข้าพรรษาเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่เอง วันเข้าพรรษานะคะประวัติความเป็นมานะคะประวัติความเป็นมาทำไมถึงต้องเข้าพรรษาเพราะว่าช่วงเข้าพรรษานะคะจะเป็นช่วงทำนาทำข้าวหรือว่าปลูกพืชสวนของชาวบ้านนะคะในแถบเมืองแล้วพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเวลาจะไปบิณฑบาตสมัยก่อนเนาะก็จะต้องเดินลัดทุ่งนาอย่างเงี้ยไปเข้าไปในบ้านของชาวบ้านใช่ไหมคะเข้าไปในหมู่บ้านนะคะจึงทำให้พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเนี่ยเกิดความเสียหายนะคะ และอีกอย่างนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝนใช่ไหมคะจะเป็นช่วงฤดูฝนก็เลยเวลาพระภิกษุสงฆ์เนี่ยออกไปบิณฑบาตข้างนอกเนี่ยก็จะมีการเปียกฝนตากฝนนะคะ โดยที่ไม่หยุดหย่อนเลยก็จะออกไปทุกวันไปตากฝนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีกฎระเบียบให้ว่า ให้พระภิกษุสงฆ์นะคะจำพรรษาณที่ใดที่หนึ่งนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนถ้าเป็นกุศโลบายสมัยก่อนก็คือ 3 เดือนเนี่ยข้าวพืชพันธุ์ของชาวบ้านเนี่ยก็จะเติบโตและก็จะไม่ถูกย่ำยีและอีกอย่างก็คือพอ 3 เดือนก็จะหมดฤดูฝนพอดีนะคะ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะได้ไม่ต้องทนเปียกฝนหรือว่าทนเปียกเวลาออกไปบิณฑบาตข้างนอกใช่ไหมคะ ค่ะส่วนกิจกรรมต่างๆในวันเข้าพรรษานะคะ ก็มีการร่วมกิจกรรม ทำเทียนเข้าพรรษาใช่ไหมคะจะมีการถวายเทียน ร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝน การทำบุญตักบาตรฟังเทศน์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ วันต่อมานะคะ เมื่อมีเข้าพรรษาเสร็จแล้วเราก็ต้องออกพรรษาใช่ไหมเรามาดูความสำคัญแล้วก็ประวัติความเป็นมาของวันออกพรรษากันดีกว่า ความสำคัญของวันออกพรรษานะคะ วันออกพรรษาก็คือวันที่สิ้นสุดระยะการจำพรรษานะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือน นับตั้งแต่เข้าพรรษาใช่ไหมคะ พระสงฆ์เนี่ยจะประกอบพิธีสังฆกรรมใหญ่นะคะ เรียกว่า มหาปวารณานะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุเนี่ยได้กล่าวตักเตือนซึ่งกันและกันได้นะคะ เพราะในระหว่างที่เข้าพรรษาเนี่ยพระสงฆ์บางรูปอาจจะมีข้อบกพร่องต้องแก้ไขนะคะ การให้ผู้อื่นนะคะ กล่าวตักเตือนทำให้รู้ข้อบกพร่องของตนเองและยังเปิดโอกาสนะคะ แล้วก็ยังเปิดโอกาสนะคะ ให้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันอีกด้วย นอกจากนี้นะคะพุทธศาสนิกชนเนี่ยยังร่วมกันทอดกฐินในระยะเวลา 1 เดือนหลังจากออกพรรษาเสร็จแล้ว แต่ถ้าหลังจากออกพรรษาเสร็จแล้วมีการทำบุญที่วัดเป็นกฐินใหญ่เงี้ยเขาจะไม่เรียกว่าการทอดกฐินแล้วนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นผ้าป่าต่างๆผ้าป่าสามัคคีหรือว่าอะไร ค่ะวันออกพรรษานะคะ จะมาพร้อมประเพณีประเพณีนั้นก็คือประเพณีตักบาตรเทโวนะคะ ประเพณีตักบาตรเทโวเนี่ยเป็นประเพณีประจำจังหวัดของอุทัยธานีนะคะ ที่ขบวนพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะลงจากวัดเขาสแกรังนะคะ ก็คือ มีการลงมาจากบนเชิงเขาสูงใช่ไหมคะเพื่อบิณฑบาตตักบาตรเทโวนี้นะคะ เหตุการณ์นี้จะมาจากเหตุการณ์ตอนที่พระพุทธเจ้านะคะ เจ้าเนี่ยนะคะเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ใช่ไหมคะภายในวันออกพรรษาก็คือวันขึ้น15ค่ำใช่ไหมคะเดือน11เหตุการณ์นี้ก็มีการจำลองวิธีการตักบาตรเทโวเหมือน ให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยเดินลงมาจากเชิงเขานะคะ ส่วนกิจกรรมต่างๆนะคะที่ปฏิบัติในวันออกพรรษานะคะ นั่นก็คือทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ 2. ไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรมฟังเทศนานะคะ 3. ร่วมกุศลกรรมนะคะก็คือการตักบาตรเทโวนะคะ 4. ปัดกวาดบ้านเรือนให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับวันสำคัญวันสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือวันอัฐมินบูชานะคะ คือการบูชาในวันแรม 8 เดือน 6 นะคะ เดือน 6 และเดือน 7 นะคะ นับจากวันวิสาขบูชานะคะ ไป 7 วัน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ การน้อมรำลึกถึงเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า แม้แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศาสดาเอกของโลกใช่ไหมคะ ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์นะคะ นั่นก็คือโลกนี้ไม่มีอะไรจริงหรือว่าไม่มีอะไรเจริญ แบบไม่มีอะไรยิ่งยืนยาวนะคะสรรพสิ่งโลกบนโลกนี้เวลาเกิดมาแล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดานะคะ ฉะนั้นสรรพสิ่งที่เกิดมาบนโลกนี้นะคะ เมื่อมีเกิดเสร็จแล้วยังไงก็ต้องดับไปเป็นธรรมดานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าสรรพสัตว์หรือว่ามวลมนุษย์หรือว่าต้นไม้ใบหญ้าอะไรก็ต่างที่เกิดขึ้นมาบนโลกนะคะ มันย่อมมีระยะเวลาการใช้งานของมันใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งสรรพสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่มีชีวิตสักวันหนึ่งถ้าเราใช้งานมันเป็นอย่างหนัก มันก็ต้องเก่าหรือว่าผุพังไปตามกาลเวลานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งเตือนใจเนาะว่าสิ่งที่มันเกิดมาแล้วอะสักวันมันก็ต้องดับไปทำให้มนุษย์เราเนี่ยอยู่บนความไม่ประมาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ไปด้วยกัน 7 วันนะคะอยากให้นักเรียนนะคะ ไปศึกษาวันสำคัญสำคัญเหล่านี้ว่ามันเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรบ้าง และข้อปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เชอร์ก็ฝากวันสำคัญทั้ง 7 วันไว้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจก็ถามเชอร์ได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน